ครับ คุณครับ อ้ายรอบที่สี่ครับวันนี้ มีปูมีปลาบ่ ลอกหันกันรุดครับเอาบ่ได้ เนี่ยเติบครับ ไม่เห็นโตครับ แต่มันยึกแห้งครับตาม สัญชาตญาณบางอีกนี่มันยึกแห้งครับปลาคือจิปลาใหญ่ครับมันต่ำอยู่สามเถื่อ ต่ำยึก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  ต่ำไล่ไปเรื่อยครับมันบ่เข่าครับมองยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเส้นบ่เข่าอ่ะ น่าจะมีสิบบวกนะผมว่า หัวปลายังครับอาจจะปลากระโหกก็ได้ครับ หัวปลาอย่างที่ว่าปลาอย่าง มันบ่เห็นตัวมันครับ โอ้ย ตำตำไหลไปเรื่อยครับไหลไปเรื่อย ไหลไปเรื่อยๆ ก็เสียดายครับ ขึ้นไปถึงเทิงหมดแล้วครับคิดว่า บ่พันครับบ่พัน มันเข่าบ่ล้มหัวมันคือ บ่ล้มหัวมัน ตำไหลไปเรื่อย เสียดายครับโอ้ย ตำอยู่สามเถื่อครับ ตำบาอยู่สามเถื่อ ย้อนหาอยู่ สาวไปกันนี่ไปสาวไปกันนี่ไป เอา เอาตัวมันยั่งเหรอครับ ไม่เห็นตัวเลย บ่ได้มาดันจักดอกเลยบวดจักดอก ก็ได้ เห็นแนมมังหนากันแน่ไหม พันครับ พันสิไข่อยู่คือ พันอุ่ลุ่มอยู่สิไข่อยู่ผมว่า อ๋ออีหยังนั่น เออ น้ำมันก็ไหลบ่แห้งครับ คอยคดไปน้ำ เอาหมูเหี่ยวไปน้ำ หลุนปลาไปน้ำครับ จับมือบ่ ครับลองนี่ก็กินข้าวเที่ยงครับ ประมาณนี้บ่ครับลองนี่ มันพอจักตัวนี่บ่ บ่เอาตัวมันหลุดไปหรอกครับมันใหญ่แฮะ เอาซ้ำรุ่นโลกกว่านี่นะสองโลนี่ มีมาเห็นเนี่ยบ่ มาแล้วครับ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  มาแล้วครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าวเสร็จมาอีกแล้วครับ สองโลบอยู่ครับ เออ บดตีงครับบดตีง มิดซีรีครับมิดซีรี มิดเลยครับ สองโลบอยู่ครับเข่าถงครับ นี่ เสียไปเลย <laughs> เสียบายนะครับ มันหมานครับมันหมาน ใส่งามด้วยครับ ใส่เกือบ น่าจะมีสองโลครับคิดว่า ตีงเลย ไอ้ตู้ครับ มาตีงเลย มาดินอยู่ไงเนี่ย ครับ ตึงๆเลย ปลาพันธุ์สิบกตีหรอกครับ พอดีแม่ค้าเพิ่นถาม ราขายของ เจ็ดบาอีกแล้วครับ เจ็ดไปแล้วหนึ่งตัวแล้ว ผาดจนได้ครับผาดจนได้ มีตัวซ้อนบ่ซ้อนสองบ่ ใส่สวยครับใส่สองโลแล้วครับ นี่มันเป็นจังได มันต้องมีบาดผาดละ หมอมันลงงามแห้งครับ บางทีตกบ่องามแห้งเที่ยวนี่ คิดว่าต้องมีตัว โอ้ยเหงื่อกระไรแห้งครับ ปอกอีกแล้วครับ ปลากับร้อยตำไม่ดีใจแน่นี่นะครับ ถ้าบ่เห็นโตก็ เอาขึ้นจากน้ำได้ก็ต้องสิได้เห็นโตนี่คือชั่วครับ อยู่น้ำตามปอกๆนี่โอ้ย คิดว่าสิได้อยู่เนาะครับ เห็นโตกันไหมยังว่ากัน รุ่นครับรุ่นกันรุ่นตัวสองครับแต่ต่ำอยู่มือบ่าวอีเด้อล่ะครับตัวสองนี่ จะอยู่บ่อยู่เด้อครับเด้อ ครับยังอยู่ครับยังอยู่อยู่ เสร็จครับเสร็จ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  เสร็จครับเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ตัวสองครับเสร็จครับ นี่ ตำปอกๆอยู่ครับ เสร็จแล้วครับ โอ้ มีตัวสามบ่ครับรุ่นตัวสามนะครับเด้อ ตัวสามครับ โอ้ก่อนเที่ยงคือสิมันเลยครับออกมันแดดคือครับออกแดดแดดคือ โอ้หกแห้งครับ หกแห้งหกแห้ง เจ็ดตัวสองเหรอครับ รุ่นตัวสามเขาสิมีบ่ ตัวนี้ก็สิโลกว่านี่แหละครับ ตัวแรกสองโลนี่ละ ใส่ห้างกันแห้งครับ เอามาแล้วครับ ลองละสองตัวนี่รู้แล้วครับสุดยอดแล้ว มันแล้วมันแล้ว โอ้ยคือลายแห้งครับ โอ้ ยำพันนะครับ คือไรครับ ตัวสามเลยครับ ผมว่ามันตึกๆอยู่เด้ มีอีกบ่ ผมว่าตึกๆอยู่นะ พอมันอยู่บ่ ดึกอยู่นะครับ มันมานะครับ มันมารอบนี้มันมาสองตัวครับ ใส่ห่างกันอยู่ครับไม่ค่อยใกล้กันปานใด ครับตัวนี้ง่ายครับ คุณครับใส่สองโลครับตัวนี้ ตัวนี้ ใส่โลครับมันมันครับ ฝากกดไลค์กดติดตามบ่าวอินนะครับเด้อฝากกดแชร์บ่าวอินนะครับ ครับสวัสดีครับ